สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะพบกับคุณน้ำค่ะในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ ในวันนี้นะคะเราจะยังพูดถึงเรื่องราวของวรรณคดีเรื่องสังทองในตอนกำเนิดพระสังกันอยู่นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะถือเป็นตอนที่สามแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวนี้นะคะ ขออนุญาตเท้าความกลับไปสักเล็กน้อยค่ะ จากตอนที่ผ่านมานะคะ นาง จันเทวีนะคะ หลังจากที่ถูกขับไล่ออกจากเมืองเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ได้กระหกกระหีเร่ร่อนในป่า จนได้ไปพบกับกระท่อมของตาและยาย จึงได้เข้าไปขอความช่วยเหลือ มาดูซิว่าเรื่องราวต่อไปจะเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วเราไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ นางเล่าแต่ต้นจนปลาย ตายายพาไปยังเคหา จัดเหย้าเรือนให้มิได้ช้า ด้วยความเมตตาปราณี เมื่อนั้นโฉมจันทร์กัลยามารสี อยู่ด้วยตายายได้ห้าปี ยากแค้นแสนทวีทุกเวลา ขันค่ำตักน้ำตำข้าว ขันรุ่งเช้าเจ้าเข้าป่า เก็บผักเที่ยวหักฟืนมา กัลยา ค้าขายได้เลี้ยงตัว อุ้มเอาลูกน้อยหอยสัง สุดกำลังแม่แล้วพ่อทูลหัว เลี้ยงไว้ว่าจะได้เป็นเพื่อนตัว ทูลหัวไม่ช่วยแม่ด้วยเลย เนื้อเย็นเป็นคนนะลูกแก้ว ห้าหกขวบแล้วนะลูกเอ๋ย กำดัดจะพิรมชมเชย ลูกเอ๋ยจะเบาทุเลาแรง นางจันเทวีนะคะ ก็พอได้พบกับตายายใช่ไหมคะ ก็เล่าเรื่องราวต่างๆนานาที่ตัวเองพบเจอเนี่ย ตั้งแต่ ต้นจนปลายเรื่องก็คือตั้งแต่อยู่ในวัง อ่า เกิดเหตุอะไรขึ้นบ้าง จนกระทั่งว่ากว่าจะได้มาพบกับตากับยายเนี่ย ตัวเองเจออะไรมาบ้างนะคะ พอตายายได้รับฟังเนี่ยก็นึกเห็นใจสงสารนะคะ เมตตาก็เลยได้ให้มาอยู่ใน กระท่อมในเรือนด้วยกันนะคะ อ่า พออยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะ จนเวลาเนี่ยล่วงเลยผ่านไปได้ถึงห้าปีนะคะ นางจันทีวีเนี่ยก็ตกทุกข์ยากลำบากมาตลอดเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าตัวเองเคยอยู่ในเวียในวัง มีคนคอย รับใช้ มีคนคอยจัดหาโน่นนี่นั่นให้ใช่ไหมคะ แต่พอมาอยู่อย่างเงี้ย ก็ตัวเองจะต้องทำด้วยตัวเองทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตักน้ำตำข้าวเนี่ย พอตอนเช้านะคะ ก็ต้องเข้าไปในป่า อ่า ไปเก็บผักหาฟืนหาอะไรเนี่ย มาขายเพื่อใช้เลี้ยงเนื้อเลี้ยงตัวของตัวเอง แล้วก็เป็นการตอบแทนตายายด้วยที่ดูแลนางมานะคะ นางไปเนี่ยนะก็อุ้มเอาลูกของนางไปด้วยก็คือหอยสังเนี่ย เอาไปด้วยนะคะ นางก็บ่นเพ้อรำพันไปว่าเนี่ย โอ้ย ลูกเอ้ย ถ้าเกิดว่าลูกเป็นคนนะ คงจะได้เป็นเพื่อนกับแม่เนี่ย คอยทำอะไรต่อมีอะไรเสียแล้วแหละลูกเอ้ย นะ เจ้าไปเลยเนาะทำไมเนี่ยรู้สึกเจ้าไม่เห็นใจไม่บ้างเลยเหรอ อ่า กลับมาเหมือนกับว่ามีความแบบรำพันเนาะตัดพ้อลูกนิดนึงใช่ไหมคะก็เหมือนว่าถ้าเกิดว่าลูกแบบเป็นคนเนี่ย ป่านนี้ก็จะอายุได้ห้าหกขวบแล้ว ก็คงจะ กำลังน่ารักน่าอภิรมย์ชมเชย แล้วก็ได้ช่วยงานแม่ได้ด้วยอ่าก็ตอนนี้นะคะนางก็เหมือนกับว่านะตกทุกข์ยากลำบากใช่ไหมแต่ก็เหมือนกับว่า เห็นใจในตัวเองด้วยว่าลูกของตัวเองเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนเนี่ยก็จะดีกว่านี้เยอะเลยเนี่ยดันเป็นหอยสังจะทำอะไรด้วยก็ไม่ได้นะคะ นางมิได้เอนองค์ลงนิทรา สุริยารุงรุ่งรางสว่างแสง วางลูกลงไว้ไปจัดแจง รากแผง ออกวางที่กลางดิน เอาข้าวออกตากแล้วฝากยาย จับหาบผันผายเข้าไพศิล เที่ยวเก็บผักหญ้าเป็นอาจิน โฉมฉิน ซอนซนด้นมา นางเนี่ยครับเวลาจะหลับจะนอนเนี่ยก็เหมือนกับว่าไม่ได้หลับตาสนิทสักที เอ่อเวลาเอนตัวลงเนี่ยก็เหมือนกับว่า หลับไม่สนิท นะคะอ่าจนกระทั่งว่ารุ่งเช้าเนี่ยนะคะนางก็ จัดแจงคือ เอาลูกเนี่ยมาวางไว้นะคะก็คือวางไว้กับที่นางจะมีที่ที่ที่นางเอาไว้ให้ลูกได้พักผ่อนเนาะถึงนางคิดว่าลูกเป็นหอยสังก็เถอะนะคะอ่าถึงนางเห็นว่าลูกเป็นหอยสังแต่นางก็คิดว่าลูกเนี่ยก็ต้องมีที่พักที่ผ่อนอ่าที่หลับที่นอนของลูกนะคะพอดูแลลูกเสร็จแล้วนะคะนางก็เหมือนกับว่าเอาแผงนะคะเอาแผงเอา ของเนี่ยออกมาตากเนาะเพื่อที่จะเตรียมนะคะในการตากข้าวอ่าพอเราเอาข้าวมาตากเนี่ยนางก็ฝากกับยายไว้แล้วตัวเองเนี่ยนะคะก็จับหาบเข้าไปในไพศาลเพราะว่าไพศาลก็คือป่านะคะไพศาลเนี่ยแปลว่าป่าก็ได้แปลว่า เอ่อบางทีจะแปลว่าเป็น ประมาณเหมือนกับภูเขาอ่ะบางทีก็ใช้ได้นะคะแต่ส่วนใหญ่ใช้กับป่ามากกว่านะคะอ่า เพื่อที่ไปเก็บนะคะเก็บผักเก็บ ของมาหาขายนะคะอ่าเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่านางเนี่ยนะครับมาอยู่เนี่ยนางก็ต้องเหมือนกับดูแลตนเองเลี้ยงดูตนเองแล้วก็ตอบแทนตายายด้วยนะคะ มาจะกล่าวบทไป เทพไทยสิงสู่อยู่พฤกษาสงสารนางจันกัลยา เจ้ามาเหนื่อยยากลำบากกาย เทพบุตรจุติมาบังเกิดกำเนิดผิดพ้นคนทั้งหลาย บุญญาธิการนั้นมากมายจะล้ำเลิศเพลิดเพลายเมื่อปลายมือ ถึงจะตกน้ำก็ไม่ไหล ตกในกองกูลไม่สูญชื่อ จะได้ผ่านบ้านเมืองเลื่องลือ อึงอื้อดินฟ้าบาดาล คู่สร้างกับนางรจนา มารดาจะสุขเกษมสาร นิ่งไว้จะยากลำบากนาน กุมารซ่อนตนจะดลใจ จึงบันดาลให้เป็นไก่ป่า กินข้าวมารดาหาช้าไม่ ขันก้องร้องตีกังมี่ไป คุ้ยเขี่ยข้าวให้กระจายดิน ในตอนนั้นเองนะคะอ่าเทพเทวดาที่สิงสถิตอยู่ในป่า จะตีความว่าเป็นเทพารักษ์ก็แล้วกันนะคะ ว่าเป็นเทพารักษ์เพราะว่าเขาบอกว่าสิงอยู่พฤกษา พฤกษาในที่เนี้ยมันแปลได้หลายอย่าง จะแปลว่าต้นไม้ก็ได้ แปลว่าดอกไม้ก็ได้นะคะ ก็เลยตีความว่าเทวดาที่อยู่ต้นไม้เนี่ยก็คือเทพารักษ์นะคะ หรือแม้แต่เป็นเจ้าป่าเจ้าเขาก็ได้เหมือนกันนะคะ อ่า นางเนี่ยนะคะ เออ ท่านเนี่ยมองเห็นว่านาง จันทีวีเนี่ยลำบากเหลือเกิน ดูสิเนี่ยตัว เคยอยู่ในเวียงในวังต้องมาเหนื่อยยากลำบาก บุญญาธิการของเทพบุตรลงมาจุติกำเนิดเนี่ย ก็ถือว่าดีมากแล้วนะ แต่ทำไมเนี่ยดันมาเกิดผิดเพี้ยนจากคนทั่วไปก็ ประมาณกล่าวถึงพระสังอะไรว่าจริงๆนะพระสังเนี่ยเป็นเทพบุตรลงมาเกิดเลยนะ แต่ถ้าว่าดันมาเกิดแล้วเนี่ยดันมีความผิดปกติกว่าคนคนอื่นน่ะ ก็คือคนอื่นก็เป็นคนใช่ไหมแต่นี่คือเป็นคนที่อยู่ในหอยสัง เนี่ยคะอ้าว <coughs> แต่ถ้าว่าอย่างที่บอกไปว่าเป็นเทพบุตรมาเกิดเนี่ย บุญญาธิการเนี่ยก็มากมายเหลือเกิน และสิ้นสุดสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าจะล้ำเลิศเพลิดพลายเมื่อปลายมือคำว่าปลายมือที่เนี้ยไม่ได้หมายความว่าเป็นปลายมืออย่างนี้นะคำว่าปลายมือที่เนี้ยหมายถึงแบบ <coughs> ภายภาคหน้า <coughs> อนาคตอย่างนี้นะคะ อนาคตเนี่ยก็คือจะรุ่งเรืองนะ <coughs> เป็นคนดีนะจะทำอะไรเนี่ย ก็มีแต่เจริญรุ่งเรืองถึงกับบอกว่าถึงจะตกน้ำก็ไม่ไหลตกในกองกูลไม่สูญชื่อ ตกน้ำก็ไม่ไหลตกไฟก็ไม่ไหม้คำว่ากองกูลที่เนี้ยก็คือกองไฟนะคะอ่า จะได้ผ่านเมืองเรื่องลืออึงอื้อดินฟ้าบาดาลก็คือจะได้ ครอบครองเมืองเนี่ยก็จะเป็นที่เลื่องลือเนี่ย ไปทั่วทั้งภพฟ้าภพสวรรค์อ่าแล้วก็เมืองบาดาลก็จะล่วงรู้ถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับคู่สร้างกับนางรจนามารดาจะสุขเกษมสาร บอกไปถึงชื่อของคู่ครองในภายภาคหน้าของพระสังเลยซ้ำก็คือนางรจนานะคะซึ่งจะมาเป็นคู่ครองของพระสังในช่วงกลางๆเรื่องนะคะ อ่าแล้วก็ภายภาคหน้าจะทำให้แม่เนี่ยอยู่สุขสบายแต่ถ้าว่าถ้าเกิดตนจะนิ่งอยู่อย่างเงี้ย ก็มันก็จะดูเป็นเหมือนการทำให้นางจันทีวีเนี่ยลำบากไปอีกนานใช่ไหมครับก็เลยเหมือนกับดลบันดาลให้ เป็นไก่ป่าก็คือเสกไก่ป่าออกมาหรือจะแปลงร่างเป็นไก่ป่าก็แล้วแต่จะตีความนะคะอ่าแต่คนจะตีความว่าเป็นการแปลงร่างก็แล้วกัน แปลงร่างให้ตัวเองเนี่ยเป็นไก่ป่าแล้วไปจิกกินข้าวที่นางจันทีวีเนี่ยตากเอาไว้นะแล้วก็ขันร้องตีกันก็เหมือนไม่ได้มาแสดงว่าท่านไม่ได้มาตนเดียวท่านอาจจะมาหลายองค์ก็ได้นะคะอ่ะ หรืออาจจะเสกมาเป็นหลายตัวก็ได้นะไก่ตัวเนี้ยนะคะ ก็พากันร้องขันตีเนี่ยกิน ข้าวที่นางจันทีวีตากเอาไว้ก็คุ้ยเขี่ยดินเนี่ยกระจัดกระจายเพื่อเป็นการหลอกล่อให้พระสังเนี่ยออกมาจากหอยสักทีอ่าเพื่อเป็นการเขาเรียกว่ายั่วยุอ่าเป็นการยั่วยุแล้วกันให้พระสังเนี่ย ปรากฏกายออกมานะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะคะถ้าใครอยากรู้ว่าตอนต่อไปเนี่ยพระสังจะยอมออกมาจากหอยไหม อย่าลืมนะคะอย่าลืมติดตามในตอนต่อไปด้วยมาดูซิว่านะคะ เรื่องราวตอนต่อไปเดี๋ยวจะเกิดเหตุอะไรขึ้นบ้างนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ